เจริญสุข ทุกทุกท่านละโปรดสดับสารนิทานคำกรเกิดขึ้นที่ฟังวนวังสาครวังแม่ลูกอ่อน แต่ก่อนมาลูกสาวเศรษฐีผู้มีทรัพย์หนีตามไปกับ หนุ่มชาวนาว่าด้วยฤทธิ์รักสรัก อุราจึงมีบิดา และมารดอนถือความรักเป็นอามนมตะ ไม่ถือฐานะเป็นสิ่งแน่นอนนี่จนละกระทั่ง ตั้งละอุทรขึ้นมาอ่อนๆก็เริ่มระกำความยากจนละทนตากตำต้องเผาถ่านเป็นงานประจำว่าเช้ายาละคำ ขารำเค็ญ ถึงยามปอดคอดบุตราไรที่พึ่งพาสุดหาแลเห็นน้ำตาไรซก ตกรักเสนละข่าวยากเย็นละคมละทุย จวบกระทั่ง นางตั้งท้องครั้งที่สองมองราศีกระจองงองเอระของแก่เต็มทีเจ้าลูกหัวปี ก็เริ่มมาสุขสนต่างปรึกษากันน่าสงสารคืนอยู่ไปนานคงไม่มีผล ตกลงใจจะกลับไปบ้านละตนเพราะเรือจะทนละทุกข์ทรมานเอาโลกขึ้นเอว น้ำตาอาบผัวคอนหาบตามภาษาระหกระเหินเดินทางมาย่ำซนทยาก็เข้าโอรบใสเมียเกิดเจ็บท้อง ร้องไห้โฮ ว่าโอโอ จะทำชะไหนนางบิดกายเบียงเคียงขาดใจท่านโปรดฟังต่อไป ด้วยใจ เมตตา ฝ่ายเจ้าผัวหรือก็เสือเสือกระเบอ กระเบอทะเรอทะรางกงกเงินเงินนี่ออกเนินหายา อนิจจาถูกงูกัดตายฟ้าคำรนฝนนี่ก็ตกว่าหนาวสั่นงกฝนตกไม่หายส่งสารนาง เพียงวางวายทุรนทุรายดิ้นร้องควรครางจนบรรลุตัดโจสมัยอรุโนไทย เริ่มมาสร้างเห็นผัวมวยมอนนอนทับทางดังใจนางโดนอักคีนางเริ่มต้น ตะโกนละก้องเอามือกุมทองร้องเต็มที่เคยโคกในคาน ออกทันที โดราเป็นที่ทุเรศทุรังกาบศพลาน้ำตาล้นนี่อุ้มคนละจงคนละพิโท พิทางตัดป่าออกทงละพันลงละพรังจนมาถึงฝั่ง มหา นาทีเสียงโลกคนใหญ่ ให้คอยท่าเดี๋ยวแม่จะมารับลูกที่นี่แล้วเทินโลกน้อยนี่ลุยลอยวารีรึกมีตื่นมี พอทานพล คาละถึงฝั่งคอยวางลูกน้อยเอาลูกที่คอยเหมือนกับละอีกคนแต่พอชมนางละถึงละกลางสายชนเยี่ยวใหญ่โฉบวนทิพลูกน้อยไป นางหมดแรงตัวแข็งเทือโบกไม้โบกมือลองยามเยี่ยวใหญ่ลูกยืนดูแล้วก็ไม่รู้อะไรนึกว่าไม่ให้ตามไปละกะมัง ก้าวลงน้ำ ถึงความตายนางเห็นลูกชายตายอย่างสิ้นหวังแล้วจมละสิ้นละใจกับลูกตายวนวังเดียวนี้ชื่อยังอยู่ริมฝั่งเจ้าพญา อีราได้ยินมาเรื่องคุมพาทำอาทาน สมยา ชารวาลเป็นเผ่าพันธุ์เท้าโคจร ประจำทำพิจิตรมีมิ่งมิตรสองสมรวิมาลาพงางอน เอกบางอ่อนเลื่อม ลายวาน วันหนึ่งจึงกุมพี เรื่องวารีดังเรือนลานละ ขนองลำพองพาน เสียงขันเคลื่อนเฟือเป็นละฟองพบนางหนึ่งเล่นน้ำงามสดสีไม่มีซอง ชื่อเจ้าออกตะเภาทองเลยลำพอง คาบมาพาน ถึงทำพำลายเวท ด้วยฤทธิ์เดชมนอาทาน วางนางกายร่างพัน ชารวัน เป็นหนุ่มงาม เกี่ยวพามารสี ใต้วารี เป็นเมียสาม เมียเก่าเจ้ารู้ความเกิดวูวามหึงหวงกัน แจ้งข่าวเท้าอำไพ ผู้อยู่ในธรรมาทาน แช่งนา ชาละวัน ไม่เธอมันในศีลธรรม จะเกิดคลอเกิดโศกงานละวิโยกจะเหยียดยาม ต้องมาละคาละติธรรม ร่างบาปกรรมเจ็ดทิวา สุดท้ายไม่ขายคอเพราะกุมพีมีบาปนาง ไก่ทองทองมนตราได้หอกมาจากอาจารย์ร้องท้าด่าเลวแหลก จนกำแตกอย่างแหลกลาน ชาละวันละพันกายพานสดทนทานฤทธิ์ไก่ทอง